อย่างแรกเลยนะคะโมจะลงกันแดดก่อนเลย กันแดดเสร็จแล้วนะคะโมจะใช้รองพื้นนะคะวันนี้ ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะโมก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการปกปิดรอยดำรอยแดงนะคะแล้วก็ใต้ตา ต่อไปนะคะโมจะใช้บรัชนะคะสีโรสนะคะเป็นสีแบบนี้นะคะ แก้มมาแล้วทุกคนต่อไปลงแป้งเลย แป้งที่โมใช้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งเหมือนเดิม โมไม่อยากแบบเพิ่มความหนาให้กับหน้าอีก โมก็จะใช้แป้งฝุ่นอัดแข็ง หรือว่าเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาทั่วไป ตานะคะ โมจะใช้เป็น Longwear Cream Shadow Stick นะคะ เขาจะเป็นสีแบบ ชื่อสีว่า Espresso Bean นะคะ เขาจะเป็นสีแบบนี้ เขาจะเป็นสีแบบดำๆ แล้วก็มีเอ่อ glitter นะคะ โมก็จะใช้มือในการ tap แบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆโมก็ไม่เคยแต่ง Smoky Eye เลย นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็มาลุ้นกันเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คนมันจะรอดหรือมันจะร่วงเนี่ย ถ้าร่วงก็คือไม่มีคลิปนี้แล้ว Don't worry don't worry เพิ่งขั้นแรกเราอย่าเพิ่งกังวลไปเราจะมาดู finish look กันว่า มันจะต้องปังแน่นอน โมจะใช้เป็นสีฝุ่นคือสีดำแบบนี้ ทุกคน ทุกคน มีแพนด้า มีแพนด้า ไม่ เราจะต้องลงมือทำให้เสร็จก่อน เราจะ เราจะไม่อะไรทั้งนั้น เราแต่งกันต่อ ต่อไปโมจะใช้สีออกส้มๆอิดๆแบบนี้ทุกคน จะเป็นคลิป challenge ตัวเองในการแต่งหน้าแบบ smoky smoky matte smoky eye เพราะว่าโมไม่เคยแต่ง smoky eye เลยนี่เป็นครั้งแรก ทุกคนอาจจะดูเลอะๆนะ แต่ว่าแบบ โมว่าพอมันมันสวยอะพอมันมีสีไอเนี่ย สีน้ำตาลอิดๆอะคือสวยอะ โมจะเพิ่มหางตาล่างให้มันแบบดำๆหน่อย โมจะใช้กับแปรงอายไลเนอร์นะคะ จุ่มกับ Longwear Stick Cream มาทำหางตานะคะ โมจะใช้สี ต่อไปนะคะจะเขียนอายไลเนอร์ด้วย อายไลเนอร์แบบ เจลแบบนี้นะกับแปรง แล้วทุกคนคะโมไปติดขนตาปัดมาสคาร่ามาเรียบร้อยแล้วนะใกล้ๆโมไปติดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเขียนอายไลเนอร์ด้วย ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไป ทุกคนว่าได้ไหมสำหรับโมก็โมชอบนะ ทุกคนในกล้องมันจะดูสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าในกระจกคือสวยมาก จะมาเพิ่มหัวตานิดนึงด้วยไฮไลท์ สวยนะว่าบาปเออ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า แปลว่าได้อยู่จ้า ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนคิ้วเลย ซึ่งวันนี้ทุกคนจะต้องดีใจกับโมเพราะว่า ตาดา โมแกะอันใหม่แล้วนะจ๊ะ ทุกๆคลิปที่ผ่านมาโมใช้ดินสอเขียนคิ้ว ตัวดีตัวเดิมตัวโปรดของเรามาตลอด ซึ่งน้องก็ได้ แบบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โมก็เลยจะ ทำการแกะตัวใหม่ซะเลย ต่อไปเรามา contour กันเลยค่ะ contour เสร็จแล้วก็จะมาปัดแก้มอีกรอบ มันจะใช้สีส้มแบบนี้นะคะ ทุกคนใกล้เสร็จแล้ว มันสวยอะทุกคน อาจจะเป็นโมคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกแต่ว่า ก็เออประทับใจนะว่าแบบตัวเองก็แต่งได้นะ ต่อไปนะคะก็ไฮไลท์เลย และลิปที่โมจะใช้ในวันนี้นะคะ คือมีสองตัว คือสองตัวนี้เลย โมจะใช้สีแดงในการ ทาเป็นตินข้างในก่อน แล้วโมก็จะใช้สีลิป nude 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 หน่อยนะคะ อันนี้เป็น Art Stick นะคะ เป็น Liquid Lip นะคะ ของ Bobbi Brown ตัวนี้ชื่อสีว่า Perfect Nude นะคะ โอ้ยตบมือให้ตัวเอง เย้ ดีใจมากเลยโมทำได้ทุกคน
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
และนี่ก็คือ finish look ของโมนะคะ ก็โมรู้สึกว่า challenge ในครั้งนี้ของโมคือผ่านนะคะ โมรู้สึกประทับใจมากเลยทุกคน เอาจริงๆอะ ทุกคนโมจะแบบให้มองใกล้ๆ โมรู้สึกว่ามันจึ้งอะทุกคน คือแบบดูดิมันมันมันบอกไม่ถูก คือตอนนี้คือแบบอิ่มเอมภูมิใจในตัวเองมากๆ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมนะคะ ใครที่อยากให้โมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าคลิปไหนที่โมไม่เคยทำอย่างคลิปนี้โมก็จะมาทำเป็นแบบ challenge ตัวเองดูว่าโมจะทำได้หรือไม่ได้ จริงๆคลิปเนี้ยตั้งแต่โมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะว่า ถ้ามันไม่สำเร็จก็คือไม่มีคลิปนี้มาให้ทุกคนเห็น แต่ว่า มันประสบความสำเร็จค่ะทุกคนก็คลิปนี้มีให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอน ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย